สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาดูครับ รถ Isuzu นะครับ D-Max ครับ D-Max ปี D-Max เก่าครับปี 03 นะครับ ปี 03 ปี 03 ตัวนี้เป็นเครื่อง เดิมนะครับ เครื่องเดิม 2,500 นะครับ เดิมครับไม่มีอะไรครับปั๊มเดิมครับ อุด EGR เป็นเรียบร้อยแล้วครับ มีลงแค่ท่อครับวัดบูทครับ แล้วก็ทำเสียง โบหวานครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ มาฟังเสียงกันครับ อันนี้ท่อออก ท้ายกระบะนะครับ ฟังเสียงด้านท้ายครับ ประมาณนี้นะครับเครื่องเดิมครับโบเดิมครับ จะประมาณนี้ครับ เครื่องเดิมครับ ฟังเสียงด้านท้ายครับ พอแล้ว พอ ปิดนะ โอเคครับขอบคุณครับ